เราจะถามตำรวจเขาเลยถามเนาะ ขี่เร็วแล้ว
ฝนตกบ่เดี๋ยวนี้
ก็แล้ว น้ำมันสาย
โอ้ยจะสิไปฮอดร้อยเอ็ดเนาะสุดโอ้ยสิ
โอ้นี่ว่าน้ำเลิกเรื่องจังไดเนี่ย เฮ้ยเป็นลงไปเล่น <laughs> นี่บ่ปั๊มแก๊สนี่วะ
นี่แหละปั๊มแก๊ส
เอ้ามันคือยังไปต่อได้อยู่ซั่น
ปั๊มน้ำมันมันปั๊มแก๊สปั๊มน้ำมัน
แสดงว่าปั๊มแก๊สเนี่ยอีกจักหน่อย
เอาสิไปได้บ่ล่ะพี่สิ
โอ้นั่นบ่นะ
น้ำไหลแห้งอันตรายครับ
น้ำคือไหลแห้งเถอะล่ะไปอยู่บ่ฮึ
จังหวะลองมันกันเนี่ย
จะไปเด้อก็น้ำไหลแห้งแม่ก็ย้านคือกันเด้
แต่ ควร
เขาเจ้าก็มาอยู่ดีล่ะเนาะ
โอ้ยยา เอาแล้วข้างหน้า
อืม เอา มองตื้นก็ตื้นมองเลิกก็เลิก
เอามันไหลจากซ้ายไปซ้ายมันไหลจาก ทางซ้ายไปขวาบ่หรือไหลจากขวาไปซ้าย
ไปน้ำเขาไปเฮา
ได้
ว้าว
มอไซค์บางทีมันสิดับไปใส่เอามันไปเนาะ
เอาเอา
อ่า ได้
เอา
มันสิไปแฮงมันสิดับกลางทางกวางทางเฮาพอดีเนาะเนาะ
ดับบ่มอไซค์
เป็นตาไปได้บ่รถคันตหนาคือไปอยู่พี่สิเขาคือ
ไปได้ไปได้เข้ามาได้เข้าไปได้ โอ้อัดวิดีโอยัง
ข้าวเรียบร้อยแล้ว
โทรศัพท์พอเด้
นี่บ่น้ำแห้งไว้แห้งหมดเลยเลย
โทรศัพท์พอน้ำตัวบ่
เดี๋ยวเอา
เอายังเอาไปให้แล้วหั่น
เอาไปให้เลยดีนะ นี่นะ
เขาเจ้าก็มาเนาะว่าอยู่ในกรุงเทพฯ
โอ้โหสุดยอด
ตายตายตาย
ปั๊มแก๊สนี้ถือว่าแห้งสุดยอดว่ะเรื่องอะไร
น้ำต้องเต็มไปเลย
โอ้ยทำอีกแล้ว
ตาย
โอ้ยชิน อยากให้ระวังขอบเป็นพิเศษ
ระวังเด้อล่ะเอ้ยคอยไปเด้อคันบ่เป็นตาไปก็กลับคืนเด้อล่ะเด้อ แม่ก็ย้านคือกันดิ
เอา
คันบ่เป็นตาไปกลับคืนเด้อล่ะ
ได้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 
เอายังมาได้ติ
ได้มาแล้วผมอัดวิดีโอไว้ตลอดเด้อ ผู้คุม
ครับ
อัดวิดีโอไว้ตลอดเด้อ
อ๋อเครื่องรอ
อัดทางหน้าพี่ไว้
ครับ
จังสิเห็น
อื
มา
ม
นี่บอกว่าปั๊มแก๊ส มีกลับอีก อย่างถนนขาดวะ
ใช้ถนนขาดใส่ล่ะ หึ
เขาคือว่าไปกันนะเนาะ
เพราะนั้นมาตัดทางเขาอย่างหมด
ใช่เหรอ
หมดแล้วรถไงคุณ
เอ้า
ตัดทางหมู่เดี๋ยวนี้
อ้าวเอามันก็ไปได้ต่อแล้วมันสิไปได้แล้วนะ
ไปอยู่แล้วนั่นก็ไปอยู่เหรอ
ไปได้
มันรถดับหรอว่าหมอนึงอยู่นั่น
เอ้า
อ่าได้
ดับกองทางหมู่อยู่แมันบ่
หืมเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ มื้อนี้ก็มีแต่รถสิออกไปตัวสิบ่แม่นบ่
นั่นเด้มันดับกองทางหมู่อยู่แมันบ่คันนึง
อืม
ไม่อยากลงไปสัมผัสน้ำ
อืม
เห็นได้เป็นตะเลิกครับ
รถใหญ่ คันนั้นมา อืม เขาว่ารถไปจากเซไปร้อยเอ็ดเขาเว้าในวิทยุดอกว่าน้ำหลายเด้อเขาว่า
อืม อืม
มันรถเสียเลยคันนั้นมันกองทางหมู่อยู่
อืม
นี่คลื่นสึนามิ
โอ้ มันสิไปมันต้องรอจังหวะรถพวกนั้นมาก่อนถึงจะไปได้
อืม
ไปแล้ว
ไปเขาเจ้าไปก็ไปนำเขาเจ้าเพิ่นบ่
แต่นี้ยังไปได้เลย
รถใหญ่คันนั้นกำลังมาคือกัน
โอ้โห เอ้ารถยังไงแต่ว่าแบบ
ใช่ค่ะ
มาเสียยังเนี่ย
เอาคือมาจั่งซี้คือสิรถ
มัน
ฝนก็ตกเพราะฝนดีว่านี่ อืม
เข้าท่อล่ะ
เอาทอบ่หยังแต่ว่า
โอ้โหเสียงนำบ่น่ะ
อืม
บ่แหมมบ่แหมมโอ้โหโอ้โห
เปียกน้ำแล้วนั่น
ทุบ
แต่ว่าอย่าให้เครื่องดับเป็นพ่อ ว่าขึ้น
ยากเนี่ย
ว่าชีวิตขั้นนี้ไป
อืม รถเสียหรือรถดับ
รถคันหน้าเราเสีย
รถเสียมาเสียเสียถึกจังหวะพอดีเลย
คันใดคันใหญ่ๆนั่นบ่
แม่นคันนี้แหละ
ไปเฮาไป
โอ้ยสัตว์เลยครับ โอ้ อ๋อคันนี้คันนี้เสียนี่
โอ้นี่รถคันนี้เสีย น้ำท่วมบ่คุ้ม
น้ำท่วมแล้วไป
โอ้โหรถหรูครับ
น้ำท่วมลูกมันต่ำน้ำท่วมบ่
แม่นแล้วล่ะ
มันตามมาด้วยน้ำมันตามมาด้วยน้ำท่วมเครื่องน้ำเข้าเครื่องหมดหลายเติบแล้วกันเนี่ย
อ๋อ บ่เป็นตาน้ำท่วมบ่ที่ติดรถนี่ ฮะ
ฮะ
บ่เป็นตาน้ำท่วมบ่ล่ะ
บัวรถเฮาไปได้อยู่
บ่
เรามาสูงเขาขึ้นยังรถคันนี้แหละ
บ่ โอ้
คันนี้ข้างหน้ากันนี่รถกระบะเนี่ย รอดเบิด
อืม เขาทางหน้าเราก็ต่ำอยู่บ่แม่นบ่
สูงกว่าเฮาอยู่
สูง
ทำกับเฮาแล้ว
โอ้ย
วิทย์นี่เราก็แล้วดอกยาย ถ้ากลับอันนี้บ่ว่ามาทางนี้ดอกถ้ากลับทางอื่นดอก
อย่ามาทางนี้เด้อล่ะเด้อ
กลับทางพุ่นล่ะโพนทอง
โอ้ โอ้ยดีใส่กันยางมองมันเลย
กลับทางโพนทองพอสิไปไส
โอ้ยก็ลบมาเอาแล้วเนาะ
โอ้
โอ้นี่ดิ
ข้างหน้ามีน้ำท่วมอีกบ่
นี่วิทย์ระดับบาดนี่ สิมีอีกอยู่บ่ฮึโอ้
แสดงว่าทางก่อสร้าง
ยจะมันเอาคักเด้อตกเบิดมื้อละฝนมื้อนี้ กองที่ดินเขาเจ้ากองไว้เขาเจ้าเฮ็ดทางเบิดนี่แล้วตรงนี้
ยังบ่แล้วมันสอดทางเขาเจ้า
อ้าว
อืม เอ้าว่ามันเบิดแล้วน้ำ คุณเราไปนาบ่โฮม
จักแหล้ว
โอ้
ไม่มองกลับรถได้ปะ
เฮ้ย
ลงไปนาเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
ว่า กลับรถกันจั่งใดบัดนี้ต้องไปสำรวจก่อนแล้วจั่งกลับได้ ย่างลงไปสัมผัสน้ำ
เออ
ว่ายจักรอบหนึ่ง
ไป ไปนำก้นคันนี้ล่ะ
อืมอ๋อ
คันนี้ไปบ่ได้ก็ไปบ่ได้
โอ้คือสิเป็นตาลำบากนะ
คันนี้ไปบ่ได้ก็กลับคืนคือกันตั่ว โอ๊ย
ขั้นนั้นกลับขึ้นแล้ว
คันใด
แล้ว ขั้นหน้าห้อง ขั้นนั้นเดี๋ยวเขากลับรถอยู่นี่
อืม มันสิมีไปจั่งซี้ตลอดบ่รึจั่งใดวะ
อาชีวิตแล้วล่ะมา
บ่ ชีวิตแต่ว่าล่ะโอ้ยย้านเด้
มันจะมีหมองนี่แหละต่ำๆกว่าหมู่นะ
อืม อืม
อ๋อน้ำท่วมมาครับแล้วฝนตกอยู่นี่บ่เซา
จั่งใดบัดนี้ คันตกบ่เซามันก็ ทั่วบกง่ายแหล้วไปไสมาไสยากแล้วคนเรา อืม
บ่แล้วล่ะ
แล้ว